รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัท Taste of the World จำกัด และสถานีโทรทัศน์ Bright TV โดยชิมไปบ่นไป ร่วมกับผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง บริษัทปตทจำกัดมหาชน กะทิแท้ 100%และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน ปลูกพืชระยะสั้นใช้เมล็ดพันธุ์ตราสอนแดง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภูมิใจเสนอ บินกินเฮ
And I say he that keepeth his mouth, you know, they shall belong.
บินกินเฮ
If I ask you, not know what you tell me.
ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสกปตท.พลังที่ยั่งยืน ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมโน้ตธวัฒน์ครับ และขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ บินกินเฮครับผม วันนี้ผมเฮมาที่จังหวัดตรังนั่นเองครับ นี่ที่อยู่ด้านหลังผมนะเขียนไว้ที่ป้ายเลยครับ สุดทางรถไฟ ฝั่งอันดามัน แต่ผมยังไม่ได้นอกคอนเซปต์รายการนะครับ บินมาจริงๆครับ แต่ว่านี่ที่อยู่ด้านหลังผมนะเขียนไว้ที่ป้ายเลยครับ สุดทางรถไฟ ฝั่งอันดามัน ผมอยู่ที่จังหวัดตรังและอยู่ที่สถานีกันตังครับ สถานีนะครับก็มีความสำคัญกับที่นี่มากนะครับ นอกจากเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วนะครับ ยังเป็นพื้นที่ที่ให้เราศึกษาประวัติศาสตร์ครับเกี่ยวกับรถไฟเอ่ยนะครับ ทางเส้นรถไฟแต่ละหลักเนี่ยนะครับว่าเป็นยังไงสถานีกันตังมีความเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน และก็มีความสำคัญกับพื้นที่ที่นี่แค่ไหนครับ นอกจากส่วนพิพิธภัณฑ์นะครับ ยังจะมีส่วนของสถานที่พักผ่อนหย่อนใจด้วย ใครที่มาหาความรู้ก็ฟังพิพิธภัณฑ์ครับ แต่ใครที่จะมาพักผ่อนมาแวะชิมตรงนี้นะเขาก็มีร้านกาแฟเล็กๆน่ารักน่ารักไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราแวะไปดูดีกว่านะครับว่าร้านนี้ข้างในจะเป็นยังไงบ้างครับผมเชิญครับ บอกแล้วคุณผู้ชมครับนี่คือส่วนที่เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ แบ่งจากสถานีหลักๆในอดีตมานะครับแล้วมาในปัจจุบันนี้นะครับก็กลายเป็นร้านกาแฟแล้วก็แต่งแบบน่ารักน่ารักแบบที่เราเห็นเนี่ยนะครับให้คนมาพักผ่อนหย่อนใจกันที่นี่นะครับเอาละครับก็เดี๋ยว พักผ่อนนะก็ต้องกินของเครื่องดื่มให้มันดับกระหายกันหน่อยนะครับชาเย็นนะแก้วหนึ่งครับพี่ครับขอบคุณครับ ครับ นอกจากจะมีกาแฟขายนะครับยังมีเค้กน่ารักน่ารักอยู่เนี่ยนะฮะ ทางด้านนี้นะครับให้ได้เลือกกันด้วยนะครับที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศครับบอกแล้วว่าบางทีเราสู้กับอากาศข้างนอกไม่ได้ก็เข้ามาสู้ข้างในเพราะว่าที่นี่เขาก็แบ่งจากสถานีหลักมานะครับแล้วก็อย่างที่เห็นครับส่วนผสมการแต่งร้านนี่ก็คือส่วนผสมจริงๆนะครับผมไม่บอกดีกว่าว่าเป็นสไตล์อะไรแต่เป็นสไตล์ตามใจฉัน ครับผมขอบคุณครับที่นี่เปิดปิดกี่โมงครับ
เปิด8 โมงเช้าค่ะปิดทุ่มครึ่ง
8 โมงเช้าทุ่มครึ่งนะครับผมแล้วส่วนใหญ่ลูกค้าเขามาจากไหนกันที่มาซื้อ
ก็มาจากต่างจังหวัดไปกรุงเทพอะไรเงี้ยค่ะก็จะมาทานมะม่วงเบาปั่นเมนูแนะนำของทางร้านนะ
ครับ เมนูอะไรแนะนำนะครับ
เป็น signature มะม่วงเบาปั่นนะคะ
โอ้เป็นสายปั่นทั้งหลายนะครับผม โอ้โหแต่ละอย่างครับก็สาวๆ <laughs> น่าจะชอบเป็นอย่างดี จังหวัดตรังครับเป็นจังหวัดหนึ่งที่มากี่ครั้งนะครับก็รู้สึกได้เลยนะครับว่า ร้อนครับ <laughs> ที่นี่ร้อน ไม่ใช่สาระที่จะพูดคือจริงๆสาระที่จะพูดจะบอกว่าตรังเป็นเมืองที่ สงบนะจริงๆแล้วแล้วก็มีหลายพื้นที่ให้เราได้ศึกษา ทั้งวิถีชีวิตทั้งการคมนาคมที่เราเห็นเนี่ยนะครับแล้วก็ทั้งของกินอร่อยๆก็จะรวบรวมอยู่ที่เมืองตรัง ผมว่าตรังเป็นจุดหมายที่ดีนะในการที่จะแบบเริ่มต้นที่จะมาฝั่งอันดามันนะครับส่วนเวลานี้นะครับผมขอซึมซับบรรยากาศที่สถานีกันตังที่นี่ครับ เพราะว่ามากี่ครั้งก็ยัง รู้สึกถึงความเก๋า ผมใช้คำนี้กันว่าความเก๋านะครับเก๋านี่ ความหมายของผมก็คือคลาสสิก เพราะว่าในสถานีไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่มาใช้งานที่นี่เนี่ยก็จะ ทราบนะครับถึงที่มาที่ไปของสถานีกันตังว่ามีความสำคัญแล้วก็สวยงามอย่างที่เห็นเนี่ยครับไม่แพ้สถานีที่หัวหินเขาเลยเหมือนกันนะไม่ได้พาดพิงนะแต่ว่า บอกไว้ก่อนว่า น้อยครับที่สถานีที่จะรักษาความคลาสสิกอย่างนี้ไว้ได้เสมอต้นเสมอปลายครับผม สถานีรถไฟกันตังครับเป็นอาคารไม้ชั้นเดียวทรงปั้นหยานะครับทาสีเหลืองมัสตาร์ดสลับน้ำตาลครับคู่สีครับเป็นคู่สีหลักที่คุ้นหน้าคุ้นตาของอาคารรถไฟทั่วไปครับอาคารเองนะครับด้านหน้าของอาคารเนี่ยก็ตกแต่งมุมเสาด้วยลวดลายไม้ฉลุครับคงเอกลักษณ์เดิมตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 ปัจจุบันครับได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานโดยกรมศิลปากรแล้วภายในสถานีครับยังพอมีข้าวของเครื่องใช้ในอดีตคงเหลืออยู่บ้างนะครับโดยภาพรวมแล้วเนี่ยยังรักษาเอกลักษณ์ดั้งเดิมตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 ไว้เป็นอย่างดีครับนับเป็นสถานีรถไฟที่มีความสวยงามเป็นพิเศษจากสถานะที่มีความสำคัญต่อกิจการรถไฟดังที่กล่าวมาครับทำให้ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมสถานีรถไฟปลายทางเล็กๆแห่งนี้นะครับจึงถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันครับซึ่งเป็นผลที่ทำให้ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของจังหวัดตรังเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับของสถานีกันตังครับที่จะจัดแสดงนะครับไม่ว่าจะเป็นของที่ เกี่ยวกับการสื่อสารในสมัยก่อนแล้วก็เครื่องชั่งและเครื่องชั่งเราจะเห็นตั้งแต่อดีตเลยนะครับว่าเนี่ยเห็นไหมเครื่องชั่งมาตรวัดจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแสดงว่าในโลกของเราเนี่ยนะครับมีการขนส่งแล้วก็ถ่ายเทสินค้ากันมากขึ้นจริงๆและนอกจากนี้นะครับก็จะมีป้ายรณรงค์ผมชอบนะศิลปะของป้ายรณรงค์เนี่ยมันต้องชัดเจนและมันต้องมีศิลปะเป็นของตัวเองเนี่ยอย่างเงี้ยอย่ารับวัตถุหรือสัมภาระจากคนแปลกหน้า เช่นระเบิด เอาสิมาคือเขาใครมาให้ระเบิดเนี่ยต้องดูก่อนด้วยนะ แล้วนะครับเราก็จะมีป้ายรณรงค์แบบแต่ละอย่างแต่ละอย่าง นี่อันนี้ชอบมากอย่ารับประทานอาหารและเครื่องดื่มจากบุคคลแปลกหน้าเพราะอาจถูกวางยาได้ครับผม โอ้ นะครับก็เตือนก็แทบจะทุกอนูครับผมว่าแต่ละอย่างเป็นอะไรยังไงเนี่ยนะครับ นี่แล้วก็อย่านำอาหารที่มีกลิ่นแรงนู่นนี่ห้ามชะโงกหรือว่ายื่นอวัยวะครับผมออกนอกส่วนใดส่วนหนึ่งของรถ ทุกอย่างครับที่ผมเล่ามาเนี่ยครับนี่เป็นบรรยากาศอย่างหนึ่งที่สถานีกันตังเขาจัดไว้ให้ นะครับรวมถึงข้าวของเครื่องใช้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับแล้วก็ อัตราค่าโดยสารครับค่าโดยสารเขาจะ บอกไว้อย่างชัดเจนนะครับว่า ปรับอากาศแบบนี้นะครับผมหรือว่าชั้น2ชั้น3เป็นแบบนี้นี่เองนะครับผมก็จะมีแบ่งมาหมดแล้วที่นี่เป็นสถานีหนึ่งนะที่มาแล้วก็รู้สึกประทับใจตลอดเวลาครับ ด้วยสีสันด้วยการบำรุงอะไรแบบนี้และโดยเฉพาะในสถานีแต่ละท่านเนี่ยที่นี่น่ารักกันมากครับผม นี่ครับผมนี่ไม่ใช่เครื่องออกกำลังกาย Abdominizer แต่อย่างใดนะครับท่านที่เพิ่งเปลี่ยนมาก็อันนี้เป็นเครื่องมือสื่อสารอย่างหนึ่งครับที่เขาจะบอกนะครับทั้งขบวนรถ ออกแล้วนะครับก็จะมีการใส่ตุ้มเหล็กไว้ตรงนี้แล้วก็ไปห้อยให้ในสถานีเห็นเป็นสถานีไปนะครับแบ่งออกไปนี่เป็นเครื่องมือแต่อดีตแล้วครับใครที่อยากจะทราบรายละเอียดมากกว่านี้นะครับก็ลองมาศึกษาที่นี่ดูเพราะว่านี่มีของจริงให้ใช้ให้เห็นกันด้วยนะครับผมเจ๋งมากๆครับ และนี่นะครับก็คือสถานีกันตังในปัจจุบันครับเป็นสถานีที่ให้เราได้ศึกษาประวัติศาสตร์ที่สำคัญนะครับและก็เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ห้ามพลาดอีกหนึ่งแหล่งนั่นเองครับผมเอาละครับที่เมืองตรังนี่นะครับนอกจากสถานที่ท่องเที่ยวแล้วของดีของเด่นของกินเนี่ย มีเพียบเลยและยังไม่หมดนะเพราะฉะนั้นผมจะหาเวลาตรงนี้แหละไปเที่ยวให้ทั่วๆโดยมากสุดเลยครับจะได้ไปฝากคุณผู้ชมกันครับไปครับเชิญครับ และถึงตอนนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสถานที่พักของเราครับในทริปนี้ครับโรงแรมธรรมรินทนาจังหวัดตรังนั่นเองครับ พูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวในตรังนะครับ บางท่านเนี่ยที่มาตรังแล้วมาแค่วันสองวันเนี่ยผมเชื่อเลยว่าท่านเที่ยวไม่หมดอย่างแน่นอนครับ บอกแล้วว่าที่นี่มีคณะน้องๆเนี่ยเขาเข้ามาเข้าค่ายกันนะครับนี่มาจากโรงเรียนอะไรครับผม
มาจากโรงเรียนสวัสดิ์รัตนาภิมุขครับ
ครับ จริงๆทุเรียนทอดเนี่ยเป็นสิ่งที่ฉุนมากสำหรับผมนะครับกินยากทานยากครับ
บินกินเฮ
บินกินเฮ บินกินเฮ
กะทิแท้100%และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี
ไปเราไป
ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง
เธอกับฉันบินไปด้วยกัน
ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน
And I say he that keepeth his mouth, you know, they shall belong.
พูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวในตรังนะครับ บางท่านเนี่ยที่มาตรังแล้วมาแค่วันสองวันเนี่ยผมเชื่อเลยว่าท่านเที่ยวไม่หมดอย่างแน่นอนครับเพราะสถานที่ท่องเที่ยวในตรังเนี่ยเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับสถานที่ที่ คนรู้จักบางที่ก็คนไม่รู้จักแต่สวยอย่างนี้ก็มีนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าจังหวัดตรังจะมีอะไรน่าสนใจสำหรับรายการของเราอีกเพราะฉะนั้นไปลุยกันเลยครับผม
Me granny tell me from your little baby, he that keepeth his mouth shall stay out of problem. You mean? It seems like you is a
ไม่น่าเชื่อนะครับว่า เรามาทะเลเราจะเจอลูกเสือเพียบเลย
No,
แซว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  แซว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  ทีมงานบอกให้แซวผมต้องทำแบบนี้
Your mouth I go put you in a problem.
บอกแล้วว่าที่นี่มีคณะน้องๆเนี่ยเขาเข้ามาเข้าค่ายกันนะครับนี่มาจากโรงเรียนอะไรครับผม
มาจากโรงเรียนสวัสดิ์รัตนาภิมุขครับ
ครับผมนี่ไกลๆจากนี้ป่ะครับ
จากไออาราชมงคลก็ประมาณ 60 กิโล
อ๋อครับผมเนี่ยนะฮะแล้ว
แต่ว่าก็อยู่ในจังหวัดตรังครับ
ครับผมแล้วทำไมถึงเลือกที่จุดที่เนี่ยครับที่หาดที่เนี่ยครับ
ที่นี่ก็คือเอา พาเด็กมา
หลงกันมาเด็กมาหลงกัน
คือมา <laughs> พามา
ครับ
ดูมาเที่ยวทะเลครับ
ครับผม
มาเจอประสบการณ์ภายนอกครับ
ครับผมแอบเห็นเต็นท์น้องกลางกันดิบมากเลยนะครับน้องอยู่กันไหวไหมครับ
ครับ <laughs>
ไหวนะครับผมอันนี้ ระดับไหนแล้วครับมอะไรนะฮะตอนนี้
ม3
ม.3 แล้วโตเร็วมากเลยลูกนะครับผมเอาละครับก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมครับ ผู้ชักชวนมาเที่ยวกันหน่อยดีกว่ามาที่หาดนี้กันหน่อยจริงๆให้บุคคลทั่วไปเขามาเที่ยวมาที่นี่
ครับ
เขาให้เหมือนกันใช่ไหม
ครับ
ผู้เชิญชวนนะครับเชิญครับ
ก็อยากให้ นักท่องเที่ยวหรือว่า
ครับผม
คนที่อยากมาเที่ยวทะเลมาเที่ยวหาดราชมงคลกันเยอะๆนะครับ
ครับผมนี่นะครับหาดที่เงียบสงบแล้วก็พร้อมทำกิจกรรมเสมอขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
No. Same out that chatter with me will chatter of me mouth murder of big informer.
สวัสดีครับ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  ไอการมีเสือที่มาเที่ยวอย่างนี้มันดีจริงครับคุณผู้ชมครับ ครับผมนะฮะนี่มาจากไหนกันครับ อ๋อเลยครับ คุณพระ คุณพี่ครับ จริงๆทุเรียนทอดเนี่ยเป็นสิ่งที่ฉุนมากสำหรับผมนะครับกินยากทานยากครับแม่รีบแกะเลยครับแม่รีบแกะเลยครับ แม่รีบแกะเลยฮะ ทำไมถึงเลือกมาเที่ยวที่นี่ครับแม่ครับ อ๋อแล้วก็เลยมาเลือกมาพักผ่อนที่นี่มันสงบดีครับมันเงียบดีครับ คนเกาะมุ้ยครับครับผมข้ามไปพังงานแล้วฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ครับผมน่าเกลียดไอการมากินของคนแปลกหน้าเนี่ยผมเคยบอกกับคุณผู้ชมหลายครั้งนะอย่าทำ แจ่มเลย ลืมไปนึก อ้าว นี่คนหรือลูกตาลูกเทพฮะ นี่ไม่ใช่ลูกตาลูกเทพนะครับนี่คนใช่ไหมครับอุ้ยลืมน้องไปเลยนะฮะ โหแล้วหลับสนิทขนาดนี้คุณผู้ชมผมไม่ต้องอธิบายแล้วเดี๋ยวดีกว่าครับเพราะว่าบรรยากาศที่นี่คงเป็นบรรยากาศที่สงบแล้วก็ น่าจะพักผ่อนจริงๆนะครับ เห็นน้องนอนหายใจไม่เผื่อกันเลยนะครับ น่ารักมากนะครับผมแล้วบอกแล้วคุณแม่เนี่ยจริงจังมากนะครับนอกจากทุเรียนทอดที่ผมเห็นแล้วเนี่ยนะครับ แม่มีครกด้วย มีส้มตำมีทุกอย่างนี่มันคลังแสงชัดๆผมมากับทีมงานได้กินนมแค่กล่องเดียวครับเนี่ยฮะ โอ้โหนี่อาหารพร้อมปูตลอดเลยนะครับปกติมาเที่ยวก็ต้องขนมาอย่างเงี้ยครับ ชอบมาทำข้างนอกมากกว่า นะครับโอเคครับ เราตลกกินได้แค่นี้นะครับขอบคุณแม่นะครับขอบคุณนะครับ ครับผมไป
Yeah. I'm feeling so So make a joyful noise, yeah.
คุกมิ่งก็คือชื่อของคุณพ่อ
คุณพ่อของคุณพี่สุดสงวนนี่แหละ
ใช่ ใช่คุณพ่อค่ะ
ครับ
เป็น
คุณพี่สุดสงวนครับแล้วอันนี้คืออะไรยังไงครับเนี่ยฮะ
อ๋ออันนี้คือเตาแบบสมัยก่อนเป็นความคิดสร้างสรรค์ของคุณพ่อสมัยก่อนไม่มีคน
ต่อจากวิธีการนะครับแบบโบราณที่เราได้รู้กันไปแล้วครับเมื่อกี้คุณพี่สุดสงวนบอกไปแล้วนะครับและตอนนี้ครับมาถึงวิธีการปัจจุบัน
บินกินเฮ
บินกินเฮ
บินกินเฮ บินกินเฮ
ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
บินไปด้วยกัน เธอกับฉันบินไป
ปลูกพืชระยะสั้นใช้เมล็ดพันธุ์ตราสอนแดง
มาเมืองตรังครับก็ต้องมาหาซื้อของฝากกันนะครับของฝากที่ดีที่เด่นเนี่ยโหที่เมืองตรังนี่มีหลายอย่างเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับเราจะมาเริ่มต้นด้วยเค้กกันก่อนเลยนะครับสวัสดีคุณพี่สุดสงวนครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้คือผมบอกก่อนผมมาอยู่ที่เค้กขุกมิ่งครับชื่อออกเสียงอย่างนี้ถูกไหมครับคุณพี่ครับ
ถูกต้องค่ะ
เค้กขุกมิ่งนี่อะไรยังไงครับคืออะไรยังไงครับเค้กขุกมิ่งเนี่ยครับ
คุกมิ่งก็คือชื่อของคุณพ่อ
คุณพ่อของคุณพี่สุดสงวนนี่แหละ
ใช่ ใช่คุณพ่อค่ะ
ครับ
เป็น ผู้ผลิตเค้กมีรูนะคะหน้าตาอย่างนี้นะคะเค้กพื้นเมือง
ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับผมถือให้ครับพี่สุดสงวนครับนี่ฮะ
นะคะ เมื่อก่อนที่นี่เป็นร้านกาแฟเล็กๆนะคะแล้วก็คุณพ่อก็คิดประดิษฐ์เค้กขึ้นมานะคะก็ให้ลูกค้าทานกาแฟแต่ว่าเค้กนี่กลายเป็น
ครับ
ที่นิยมของลูกค้าคือกลายเป็นอะไรนะคะเป็นสินค้าที่แพร่หลายเป็นที่ยอมรับ
ครับ เป็นที่ยอมรับไปแล้ว
ของนักเดินทาง
ครับ
ของนักท่องเที่ยว ทั่วประเทศที่ผ่านมาจังหวัดตรังค่ะ
นับจากวันที่คุณพ่อทำจนถึงวันนี้ครับปีนี้ปีที่
น่าจะเกือบ 80 ปีแล้วค่ะ หนึ่งชั่วอายุคนผ่านไปแล้ว
ผมมาเที่ยวสถานโบราณอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
<laughs>
80 ปีแล้วครับที่นี่ครับ
เกือบค่ะเกือบ 80 แล้วค่ะ
ในปัจจุบันครับหน้าตาเค้กขุกมิ่งนะครับมีเยอะแยะขนาดไหนครับคุณพี่ครับ
ก็หลังจากที่ได้รับการยอมรับจากนักท่องเที่ยวนะคะที่เดินทางผ่านไปมาเนี่ย
ครับผม ครับ
เราก็เพิ่มหลากหลายรสชาติขึ้นมาเพื่อว่า
ครับ
ให้ลูกค้าได้มีทางเลือกมากขึ้น
ครับ
นะคะแล้วก็จนปัจจุบันนี้เราก็มีเค้กตัวใหม่ออกมา
นี่ขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ
อันนี้คือเค้กสำหรับ ตลาดยุคใหม่ค่ะ
คัพเค้ก
คัพเค้กค่ะ
เป็นคัพเค้กนะฮะ
เป็น มีรสพวกมะพร้าวพวกฝอยทองเนี่ยค่ะอันนี้สะดวกสำหรับการเดินทางเพราะว่าแต่อายุเค้กจำกัดนะคะแค่2วัน
ครับผม ประมาณ2 วัน
2 วัน ฉะนั้นอันนี้เหมาะสำหรับทานระหว่างทาง
คือทานนั่งในรถตู้กินกันไป
เพราะมันสะดวกทานเห็นไหมคะเป็นคัพเค้กอย่างนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็
เก็บไปได้ประมาณ2วันใช่ไหมครับนี่ครับผม
2 วันค่ะเพราะอายุการเก็บมันน้อยนะคะส่วนตัวนี้เหมาะสำหรับเป็นของฝากจากจังหวัดตรัง
ครับ อันนี้แสดงว่านานกว่าอันนี้
เพื่อ ใช่ค่ะนานกว่าคืออันนี้เป็นเค้กที่สร้างชื่อเสียงให้กับขุกมิ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็เพื่อว่านักท่องเที่ยวที่ผ่านจังหวัดตรังเขาจะได้เป็นเครื่องยืนยันว่ามาถึงตรังแล้ว
ครับ โอเค
ซื้อเค้กตัวนี้ไป
นี่ครับไม่พลือครับคุณผู้ชมครับนี่นะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนดีกว่านะครับว่า ทำไม เค้กแบบนี้เนี่ยนะครับอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ต้องมีอะไรดีแน่นอนเลยที่สำคัญครับ ผมไม่ได้รู้จักแค่จังหวัดเดียวนะครับเขามีชื่อเสียงไปทั่วประเทศไปเลยนะครับผม
ค่ะ
ใครแวะมาก็ต้องมาชิมมาซื้อฝากกันแบบนี้ขออนุญาตผมเข้าไปดูข้างในนะฮะ
เชิญค่ะยินดีค่ะ
ครับผม แล้วตอนนี้นะครับผมอยู่ด้านหลังนี่ก็เป็นที่เสียงเซียมซีไม่ใช่
<laughs>
เสียงอะไรครับเนี่ยฮะคุณพี่ครับ
เครื่องตีไข่ค่ะ
เครื่องตีไข่อ๋อเขาจะมีเสียงแป๊ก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 อย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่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 
ครับผมโอ้โหแล้วนี่อยู่ด้านหลังกันแล้วนะครับแล้ว นี่กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ยฮะ
อันนี้กำลังตีไข่นะคะนี่ในนี้มีส่วนผสมไข่กับน้ำตาล
ไข่กับน้ำตาล
สองอย่างเองค่ะ
ครับ
สีเขียวนี่คือใบเตย นะคะ
อ๋อสีเขียวๆเนี่ยนะครับใบเตย
ใบเตยค่ะ
ครับ
นะคะ
โอ้โหแล้วนี่มีหลายหัวหลายอันเหลือเกินเพราะแสดงว่าตอนนี้ปริมาณที่ทำต่อวันนี้เยอะแล้ว
ก็พอสมควร
ครับผม
ค่ะ
คุณพี่สงวนครับแล้วอันนี้คืออะไรยังไงครับเนี่ยฮะ
อ๋ออันนี้คือเตาแบบสมัยก่อนเป็นความคิดสร้างสรรค์ของคุณพ่อสมัยก่อนไม่มีใครรู้จักเตาอบอะค่ะ
ครับผม
ใช่ไหมคะก็เลยเนี่ย เอาถังน้ำมัน20ลิตรเนี่ย200 ลิตรเนี่ยค่ะมาตัดเป็นท่อนทำเป็นเตาอบดัดแปลงนะคะ
ครับ
ข้างล่างเป็นถ่านนะคะแล้วก็เอาถ่านเนี่ยวางส่วนหนึ่งข้างบนเป็นไฟบนกับไฟล่างนะคะ
ครับ ครับให้ร้อนทั้งสองฝั่งเลยอย่างนี้
ใช่ค่ะส่วนอันนี้คือที่มาของ คำว่ามีคำถามมากเลยบอกว่าทำไมพิมพ์ถึงมีรูตรงกลาง
เพราะว่าอะไรครับคุณพี่ครับ
ก็ด้วยเหตุผลตรงนี้การอบด้วยเตาถ่านเนี่ยมันเป็นการควบคุมอุณหภูมิที่ลำบากมากๆเลย
ครับ
ยากมากต้องใช้ฝ่ามือเลยค่ะ
คือร้อนอ่ะร้อนนานแต่ว่าควบคุมให้มันแบบ
ไม่มีเข็มบอก ควบคุมไม่ได้ค่ะฉะนั้นคุณพ่อต้องเอาถ่านเอาทรายค่ะมาวางกรองความร้อนเพื่อให้มันสุกสม่ำเสมอคือมันไม่ไหม้เป็นหย่อมๆตรงก้นพิมพ์อะค่ะ
โอ้ เพื่อ อ๋อ
ใช่ไหมคะพอนึกออกไหมคะกรองความร้อน
ผมเข้าใจแล้ว ครับภูมิปัญญาไทยครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเราใช้ทรายในการ
ใช่
ดูแลเรื่องความร้อน
ใช่
นะครับเพื่อให้มันทั่วถึงกันหมดเลยแบบนี้
ใช่ค่ะใช่
สมมุติถ้า มันสุกไม่ทั่วกันเค้กนี้หน้าตามันจะเป็นไงครับคุณพี่ครับสมมติมันสุกไม่ทั่ว
ถ้าสุกไม่ทั่วมันก็ยุบ
อ๋อมันจะยุบ
มันจะยุบบ้างแล้วก็บางทีมันข้างๆมันก็จะไหม้ นะคะ
อ๋อนี่ครับข้องใจมานานครับคุณพี่ครับ
ด้วยเหตุผลนี้เอง นี่คือเหตุผลที่ทำให้คุณพ่อต้องออกพิมพ์ที่มีรูตรงกลาง
ครับ
เพราะว่าความร้อนมันจะได้เข้าทั่วถึง
ครับ
มันเค้กจะสุกในเวลาที่พอดีทั่วถึงกันหมด
อ๋อ เอาละครับหลายท่านตอนนี้ได้คำตอบแล้วนะครับว่าทำไม
ในเวลาที่พอดี
เค้กขุกมิ่งที่นี่นะครับถึงจะต้องมีรูตรงกลางนะครับเพราะให้ความสุขทั่วกันนะครับท่านไหนที่ได้ยินมาว่า
ค่ะ
เราได้มาจากการกินแป๊ะซะหม้อไฟไม่ใช่แล้วฮะไม่ได้ใช่นะครับ ก็นี่นะครับเป็นนี่แบบนี้แล้วก็ใช้ความร้อนทั้งบนและล่าง
ใช่ค่ะ
ในปัจจุบันนี้ไม่ต้องใช้อันนี้แล้ว
ไม่ใช่
ไม่ใช้แล้ว
ไม่ทันการแล้วค่ะ
ถ้าใช้ คือถ้าใช้อันนี้ไม่ทันการ
ไม่ทันการ
ต่อจากวิธีการนะครับแบบโบราณที่เราได้รู้กันไปแล้วครับเมื่อกี้คุณพี่สุดสงวนบอกไปแล้วนะครับและตอนนี้ครับมาถึงวิธีการปัจจุบัน <laughs> หัวเราะทำไมนี่คุณพี่ครับ ในปัจจุบันเราทำวิธีการแบบนี้แล้ว
ค่ะ
อันนี้คือสัดส่วนสเกลต่อ1ปอนด์
ประมาณนั้นค่ะประมาณนั้น
1ปอนด์แบบนี้หลังจากวิธีนี้คือเราจะไปอบต่อครับพี่หรือทำไงฮะ
ใช่ ใช่เดี๋ยวเราอบต่อเดี๋ยวยังมีอีก เราต้องส่วนผสมยังไม่เพียงพอตรงนี้เดี๋ยว
ครับแล้วก็ใส่ลงไปในอันนี้คือพิมพ์แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใส่ ใช่พิมพ์ค่ะพิมพ์
ครับผมโอ้โห ปัจจุบันนี้นะครับ1ชิ้นครับ1กล่องชิ้นละเท่าไหร่ครับ
ราคาเค้กคุกมิ่งนี่ถือว่าเป็นเค้กที่ถูกที่สุดในประเทศไทยนี่คือจุดขายอย่างหนึ่งของเรานะคะเพราะว่า
ครับ
เราสามารถจะให้ขายลูกค้าได้ทุกระดับเลยเพราะว่าเราขายลักษณะของฝากเนี่ยเขาจะซื้อเยอะได้
ครับ ครับ
ถ้าราคาสูงเนี่ยมันมากเงินมันไม่ไหวโดยเฉพาะเศรษฐกิจตอนนี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับ อ๋อเกินเอื้อมเข้าไปหน่อยแบบนั้น ครับ
ฉะนั้นเป็นเค้กกล่องละ80เองค่ะถือว่าถูกมากค่ะ
กล่องละ 80ได้ปอนด์หนึ่งนะคุณผู้ชมครับแล้วก็วิธีทำเนี่ยพิถีพิถันขนาดนี้ของวัตถุดิบเนี่ยนะโอ้โหหาได้แถวนี้เป็นของที่อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ใน
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมแถวนี้อยู่แล้ว
สิ่งแวดล้อม
ครับผม
คือวัตถุดิบนี่ส่วนมากเราจะเน้นมาจากธรรมชาติล้วน
ครับ
นะคะ อย่างอะไรนะคะเราก็ไม่มีผงฟูไม่มีสารกันบูด
ครับ ครับ
จริงๆเค้กเนี่ยต้องมีผงฟูนะคะแต่นี่ฝีมือล้วนๆเลยค่ะ
ครับ ทักษะเลย
ดูเหมือนว่าง่ายนะแต่มันไม่ง่ายค่ะ
ครับผมเห็นกล้ามคุณพี่แล้วก็น่าไม่น่าจะง่ายเหมือนกันนะครับผม
ไม่ง่าย เค้กคุกมิ่งนี่มีส่วนผสมหลักแค่4อย่างเองค่ะ
สี่อย่างหลักๆเลยมา
ก็คือไข่น้ำตาลแป้งสาลีแล้วก็มาการีน4ตัวหลักเลยค่ะ
ครับ นี่คือสี่
4ตัวหลักเลยค่ะ
อย่างหลักนะครับแต่ว่าหลักที่สำคัญที่สุดครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นทักษะ นะครับผมแล้วก็ความชำนาญ
ใช่
ของพี่ๆที่นี่ครับคุณพี่ครับแกล้งบอกเบอร์โทรติดต่อเลยนะฮะเบอร์โทรที่นี่ยังไงเอ่ย
เบอร์โทรที่นี่ก็
ครับผม
075284080
ครับ
นะคะแล้วก็มือถือ 0865957776 ค่ะ
ครับ ไลน์มาคุยเล่นได้ไหม
ได้เลยค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับพี่สุดสงวนครับ
<laughs> ได้เลยค่ะยินดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า เพียบครับแบบนี้ได้แบบเพียบคุณผู้ชมครับ เอาละครับติดตามชมกันให้ดีครับว่าครั้งหน้านะครับ บินกินเฮเนี่ยผมจะไปที่ไหน ผมจะบินไปเจออะไร และผมจะไปกินอะไร แล้วจะไปเฮที่ไหน ติดตามชมภายในสัปดาห์หน้าให้ดีครับ ครั้งนี้ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามชมกันนะครับ นี่ไงได้ของฝากเค้กขุกมิ่งไปเพียบเลยนะครับ เจอกันครั้งหน้าสัปดาห์หน้าแล้วกันครับ ครั้งนี้สวัสดีครับ โอ้เพียบเลยไปจิ้มอะไรเนี่ย
บินกินเฮ